สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงศาลพญานาคเป็นศาลที่สามนะคะ เรียกที่นี่เรียกว่าศาลองค์ปู่มุจลินท์นาคราชนะคะ ค่ะ บริเวณตรงนี้ก็จากที่ดูแล้วนะคะเพิ่งมี คนมากราบไหว้บูชาเพิ่งกลับไปนะคะจากลักษณะการธูปที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ ที่นี่เป็นศาลขององค์ปู่พญามุจลินท์นาคราชนะคะ หนึ่งในบรรดา เก้านาคาประธานพรนะคะองค์ปู่มุจลินเป็นพญานาคองค์เดียวนะคะที่ถือครองพรหมจรรย์และหวังว่า อยากจะบวชเป็นพระแต่ไม่สามารถที่จะบวชได้เนื่องจากไม่ใช่มนุษย์นั่นเองนะคะตามตำรานะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ธิดานาคีจะพามาชม สถานที่แห่งนี้ นะคะเป็น เรียกว่าเป็น จุดที่สาม เป็นศาลพญานาคหรือว่าศาลงูใหญ่นะคะที่ดูแลสนามบินสุวรรณภูมิหรือสนามบินหนองงูเห่าแห่งนี้ ตรงกลางนะคะก็จะมีสระน้ำ นะคะด้านหลังของ ด้านหลังจากที่ให้กราบไหว้บูชาตรงนี้ก็จะมีสระน้ำซึ่งเป็นลักษณะทรงกลม องค์ปู่มุจลินจะเป็นลักษณะสีเขียวอ่อนนะคะ วาง ท่านก็จะม้วนเกลียวนะคะหรือว่า ล้อมรอบตัวตัวเองนะคะทั้งหมดห้ารอบอยู่บนดอกบัวนะคะสี ม่วงนะคะ ม่วงอมชมพูนะคะมีลูกแก้วสีแดงอยู่ที่ตรงบริเวณหน้าเศียรของท่านนะคะตรงนี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดเศียรเช่นกันนี่คือจุดขององค์ปู่พญามุจลินท์นาคราชและก็เหมือนกับ ทั้งสามศาลที่ผ่านมาก็คือด้านหลังจะมีศาลเจ้าที่หรือที่เรียกว่าศาลตายายที่คอยปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้อยู่ นะคะ ด้านบริเวณด้านหน้าก็จะมีรูปปั้น องค์พญานาคหลากหลายที่ ลูกหลานนาคีนาคาทั้งหลายที่ให้ความศรัทธาและนำมาถวายองค์ท่าน เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างใน นะคะว่าบรรยากาศด้านในของ สถานที่แห่งนี้เป็น อย่างไรนะคะ ตรงนี้จะมีต้นโพนะคะต้นโพที่ค่อนข้างให้ให้ความร่มเย็นแล้วก็มีต้นไม้เยอะ เยอะทีเดียวนะคะ ล้อมรอบด้วย คูคลองหรือว่าล้อมรอบด้วยสายน้ำ นะคะลักษณะแบบนี้จะมีเหมือนกันทั้งหมดเลยทั้งสามจุดที่ผ่านมาจุดขององค์ปู่ศรีสุทโธย่าองค์ปู่ศรีสุทโธนะคะ องค์ปู่พญาอนันตนาคราชและจุดที่สามเป็นจุดของปู่มุจลินท์นาคราช ก็จะมี ผู้ที่มีความศรัทธานะคะได้นำ ชุดไทยมาถวายแด่แม่ทองประภัยนะคะแม่ทองประภัยและแม่แม่ประภัยศรีนะคะ แล้วก็มีน้องใบบุญด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ หลานขออนุญาตนะคะ เนื่องจากในสถานการณ์เช่นนี้คิดว่าลูกหลานองค์ปู่องค์ย่าองค์พญานาคอยากจะ ไปกราบไหว้บูชาหรือขอพร ตามสถานที่ต่างๆแต่ก็ มิสามารถไปได้ในสถานที่ที่มีคนแออัด ธิดานาคีก็เลยถือ